เป็นไปได้ จากยันฟรีของในรางวัลน้องอิงผ่าน 500 วันเนี่ย กว่าจะออก HP SSR คนแรกมันก็ยากเหมือนกันเนาะ เรามาดูกันว่า เราจะได้คนใหม่เป็นใคร 14M ถือว่าโชคดีที่ไม่ใช่น่ะนะ มีใช่ไหม แต่ว่าไปเราก็ยังไม่ได้ป้อนน้องเลยเนาะ เกิดใหม่เป็นโกโก้ครันช์ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเรานะคะลูก มาหาปลาไดมาเยือนหนูแล้ว <laughs> เออ เมื่อวาน NE 520ใช่ปะ เงาคนแรกเนี่ยเรานึกถึงฮีโร่นะ ทรงผมมาใช่ แต่ไม่รู้ว่าจะโผล่มาแล้วอาจจะ คือมันจะใช่ฮีโร่ไหมอ่ะ เจอกันรอบจริงนะคะ มาตามหาน้องแฝดกันก่อนที่จะไปหามิคุ
福の神が来てやったよ。